สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะคะของรัฐบาลไทยนะคะ ก่อนจะมาดูสูตรนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนนะคะคำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel นะคะ เอามาดูสูตรวิ่งบนตัวเดียวนะคะ สูตรนี้ใช้ 3 ตัวหน้าครั้งที่ 1 นะคะ เสียงจะแหบๆนิดนึงนะคะ <coughs> ใช้หลัก 10 กับหลักหน่วยนะคะ บวกกันครั้งที่ 1 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 4 คงที่นะคะ 8 บวก 5 เป็น 13 13 บวก 4 ก็ได้ 7 นะคะ เข้าที่เลข 7 เนาะ ออก 377 เข้าเป็นงวดแรกนะคะ อันนี้วิ่งบนตัวเดียวนะคะ มาดูงวดที่ 2 ใช้หลัก 10 ก็คือเลข 6 10 ครั้งที่ 1 หน่วยครั้งที่ 1 บวก 4 คงที่ 8 4 6 บวก 8 ได้ 14 14 บวก 4 ก็ได้ 8 นะคะ สูตรนี้ไม่ปักหลักนะคะ เข้าทุกหลัก แต่เป็นเลขวิ่งตัวเดียว เข้าที่เลข 8 เป็นงวดที่ 2เอามาดูงวดที่ 3 นะคะ ใช้หลัก 10 หน้าครั้งที่ 1 ก็คือเลข 3 หน่วยหน้าครั้งที่ 1 ก็คือเลข 9 บวกด้วย 4 คงที่ 9 บวก 3 เป็น 12 12 บวก 4 ก็เป็น 6 เข้าที่เลข 6 นะคะ เป็นงวดที่ 3 ออก 563 มาดูงวดที่ 4 นะคะ 5 บวก 9 เป็น 14 4 บวก 4 ได้ 8 เข้าที่เลข 8 นะคะ ออก 6 8 7 เข้าหลัก 10 มาดูงวดที่ 5 นะคะ ใช้หลัก 10 หน้าครั้งที่ 1 เลข 3 บวก 5 ได้ 8 8 บวก 4 ได้ 12 เข้าที่เลข 2 นะคะ ออก 2 2 7 มาดูงวดที่ 6 นะคะ งวดที่ 6 ใช้ 10 หน้าครั้งที่ 1 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 1 บวก 4 คงที่ 1ขออภัย 1 บวก 3 ได้ 4 4 บวก 4 ได้ 8 นะคะ เข้าที่เลข 8 ออก 388 มาดูงวดนี้นะคะ 10 หน้าครั้งที่ 1 ก็คือเลข 2 บวกหน่วยหน้าครั้งที่ 1 ก็คือเลข 6 บวก 4 คงที่ 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 4 นะคะ อ๋อ อันนี้แอดเขียนผิดนะคะ มันสลับตำแหน่งกันนะคะ ใช่ไหม หรือถูกแล้ว ถูกแล้วค่ะ 862 เนาะ บวกกัน 8 บวก 6 ขออภัย 2 บวก 6 ได้ 8 8 บวก 4 ได้ 12 ได้เลข 2 นะคะ งวดนี้ ถ้า 2 มันจะมีตัวไหนที่เด่นของบนนะคะ เดี๋ยวแอดขอดูแป๊บหนึ่ง ของบน สูตรครบ 2 ตัวบนเนาะ มันจะชนที่ 9 1 2 9 1 2 9 1 6 แอดให้ 2 1 1 2 แต้ม 3 6 2 และอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ 9 2 เดี๋ยวแอดขอ นิดหนึ่ง ถ้าสูตรนี้หลุด มันก็จะเข้าตัวนี้ชนกันที่ 9 1 6 9 1 6 9 2 แต้ม 1 9 1 1 2 2 1 388 ตรงนี้มา 388 277 687 687 277 3 เห็นไหมคะ เลข 2 10 100 10 10 10 มันจะมี ขออภัย 29 92 แล้วก็ 21 12 มันจะมีชุดหนึ่งเด่นบนนะคะ ที่ชอบมา 10 กับหน่วย เหลือร้อยกับหน่วยที่แอดยังไม่ให้เนาะ เดี๋ยวดูว่าเลข 2 มันจะมาหลักร้อย หรือว่ามันจะมาร้อยกับหน่วย หรือว่า 10 กับหน่วยนะคะ เพราะว่า 2 มันมีตัวเด่น แอดก็เลยเลือกสูตรเลขวิ่งตัวเดียวมาให้นะคะ ให้มาเก็บพิจารณา ถ้า 2 มาหลักร้อย มันก็จะมี 219 9 219 แล้วก็ 299 นะคะ เพราะ 9 มันเด่นด้วยงวดนี้ เดี๋ยวแอดขอไปดูอีกทีนึงนะคะ เพื่อความแน่ใจเนาะ เดี๋ยวแอดย่อให้นะคะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข Channel นะคะ สวัสดีค่ะ